ครับพี่โป่งรถรุ่นนี้รุ่นอะไรครับ แล้วอาการเป็นยังไงครับก่อนมาถึงมือพี่
อ๋อคันนี้รุ่น C 200 W 204
ครับ
อาการไฟเครื่องยนต์โชว์ วิ่งไม่ออก
วิธีแก้ไขเราแก้ไขยังไงพี่
เช็คแล้วกล่องควบคุมเสียต้องเอาไปซ่อม ตอนนี้ก็ ดำเนินการซ่อมแล้วตอนนี้ต้องวิ่งทดสอบระยะยาวนิดหนึ่งจะได้รู้ว่า จะมีปัญหาอีกไหม จะได้ส่งงานลูกค้าได้
ครับ
กำหนดแต่นัดส่งลูกค้าพรุ่งนี้ ถ้าไม่มีปัญหาเราจะได้ส่งลูกค้าได้เลย
โอเคครับพี่โป่งฝากร้านหน่อยพี่ร้านอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงบางพระแถวใกล้ๆแยกบางพระฮะ หน้าบังกะโลบางพระครับ
ครับมีอะไรติดต่อมาทางเพจได้เลยครับ
ครับผม
โอเคครับ